สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นโพสต์หน้า Facebook ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ Facebook กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของFacebook กันแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ส่วนของขีด3ขีดนะครับ ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเมนูของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าเมนูกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เรา เลื่อนลงไปในส่วนของด้านล่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือก ลงไปทางด้านล่างๆกันนะครับ ในส่วนของเมนูที่เขียนว่ากลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าโปรไฟล์และการแท็กกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า โปรไฟล์และการแท็กกันนะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าใครสามารถโพสต์บนโปรไฟล์ของคุณได้บ้างกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของเพื่อนกันอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการคลิก กันก่อนนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ หลังจากที่คลิกเมนูทางด้านบน ทางด้านหลังกันแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาจากทางด้านล่างกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เฉพาะฉันนะครับ ด้านล่างสุดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของเมนูนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากที่เพื่อนสามารถที่จะโพสต์ได้นะครับ ก็เป็นแค่เฉพาะฉันกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะวิธีการ ตั้งค่านะครับว่าให้ ไม่ให้คนอื่นนะครับมาโพสต์บนหน้าโปรไฟล์ของคุณได้นะครับ ก็เป็นอันจบเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ